เคยรู้สึกไหมว่าทุกวันมันหนักจนแทบจะทนไม่ไหว มีแต่คนบอกให้สู้ๆ แต่ทุกวันนี้ก็ไม่รู้ว่าจะสู้ยังไง รู้ไหมคะว่าหลายคนที่ผ่านซึมเศร้ามาได้ ต่างก็บอกว่าการกล้าไปพบนักจิตวิทยา คือจุดเปลี่ยนสำหรับเขา และนี่คือ 5 สิ่งที่ทำให้เขาหลุดจากความเศร้าที่มี ข้อที่ 1 ค่ะ เขาได้เข้าใจตัวเองมากขึ้น หลังจากเคยหลงทางในความคิดของตัวเอง และนักจิตวิทยาค่ะ ก็ช่วยทำให้เขามองเห็นภาพที่ชัดเจนขึ้นว่าสาเหตุนั้นมาจากอะไร ทำให้สามารถแก้ไขปัญหาได้อย่างตรงจุดมากขึ้น ข้อที่ 2 ค่ะ เขาไม่ต้องฝืน แกล้งบอกว่าโอเค อีกต่อไป จากที่ก่อนหน้านี้ต้องฝืนยิ้ม แต่นักจิตวิทยาค่ะ คือคนแรกที่สามารถทำให้เขาได้เป็นตัวของตัวเองได้อย่างเต็มที่ และรับฟังอย่างไม่ตัดสิน ข้อที่ 3 ค่ะ ได้วิธีการจัดการความคิดลบๆ ของตัวเอง เพราะไม่ใช่แค่รับฟังค่ะ แต่นักจิตวิทยายังสามารถหาเครื่องมือที่ช่วยให้เรารับมือกับปัญหาที่เกิดขึ้น ด้วยวิธีต่างๆ รวมไปถึงเทคนิคที่สามารถนำกลับไปปรับใช้ได้ในชีวิตประจำวันค่ะ ข้อที่ 4 ค่ะ ให้ความรู้สึกปลอดภัย มีคนคอยอยู่ข้างๆ จากที่ก่อนหน้านี้ค่ะ คิดว่าตัวเองอยู่คนเดียว พอหลังจากพูดคุยค่ะ ก็รู้สึกว่ามีคนที่คอยและพร้อมที่จะรับฟัง ตรงนี้เองค่ะที่ทำให้เราเรียกได้ว่าเป็นพื้นที่ปลอดภัย และทำให้เราได้เป็นตัวของเราเองนะคะ ข้อที่ 5 ค่ะ เริ่มกลับมามองเห็นอนาคตของตัวเองอย่างมีความหวังอีกครั้ง หลายคนค่ะที่มีภาวะซึมเศร้านะคะ ก็มักจะบอกว่ามองไม่เห็นอนาคตตัวเอง หรือว่าไม่มีความหวังเลยค่ะ แต่พอได้รับการช่วยเหลือหรือการเข้ามาปรึกษาค่ะ ก็ทำให้เราสามารถมองเห็นภาพในอนาคตที่สามารถเกิดขึ้นได้จริง จากการดูแลและวางแผนไปพร้อมๆ กับนักจิตวิทยาทำให้เราสามารถมองเห็นและใช้ชีวิตอย่างมีความหวังได้เพิ่มมากขึ้นนะคะ และสุดท้ายค่ะ ไม่ว่าคุณจะรู้สึกยังไง อย่าลืมนะคะว่าคุณไม่ได้เดินคนเดียวอีกต่อไป ให้ Mental Well Clinic ค่ะ เป็นอีกพื้นที่ปลอดภัย สร้างความหวังที่เปลี่ยนชีวิตคุณไปพร้อมๆ กันนะคะ